ไม่ไอขึ้นแล้ว
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกท่านนะคะ
ฮะ นี่ก้าวผมช่วยยังไม่ไอขึ้นแล้วถึงพี่กูดูคุณแม่เลย
วันนี้นะคะเรามาดูน้องสาวนะคะ น้องสาวอันดาของเรานะคะ ลูกรักของเรานะคะทำอะไรเนาะนะคะ กับคุณแม่นะคะ นี่นะคะฝั่งหนูก็เป็นพี่นพเก้านะคะ เป็นพี่นพเก้านะคะ วันนี้ก็อากาศบรรยากาศยามเย็นนะคะ ระหว่างที่เรานะคะได้กักตัวนะคะ เราก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะ
น่ารักมั่วๆเลย
คลิปน่ารักน่ารักของน้องอันดานะคะดูน้องอันดานะคะ
ความน่ารักระหว่างแม่ลูกนะครับผม
แกล้งคุณแม่นะคะแน่แน่แน่
ลูกดานะครับผมคุณแม่ก็เอาใจเป็นพิเศษเลยนะครับผม
นี่นะคะ นี่นะคะทำอะไรเนาะ
ไม่รอให้
น้องอันดาของเรานะคะ นางคงจะดีใจนะคะ ที่ได้อยู่กับแม่นะคะ
ดูนะครับผมความน่ารักของสองแม่ลูกนะครับผมโอ้สาวน่ารัก
อยู่ใกล้ๆนะคะ ดูคุณแม่ของเรานิ่งเลยนะคะ ดูน้องอันดาของเรานะคะ ก็จะมอมแมมหน่อยนะคะ นี่นะคะ ได้เล่นทรายนะคะ ได้เล่นทรายด้วยนะคะ
โอ้ยยัง
เล่นทรายเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ ที่แม่ควานนะคะ ได้กักตัวนะคะ นี่นะคะ เรามาชมความน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องอันดานะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ ยังเล่นเหมือนเด็กเลยนะคะ ดูนะคะ น้องอันดาของเรานะคะ นี่นี่นี่ ความดื้อความซนนี้ไม่แพ้ใครเลยนะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ ก็จะเหมือนคุณแม่มากๆเลยนะคะ น้องอันดานะคะ
คอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ
อันดาสวัสดีค่ะก่อนเลยลูกเร็ว
เห็นไอ้เลย ดาวจะให้เร็วๆจะให้เร็ว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว งอนอะไรเนาะลูกสาวเรานะคะนี่ อ้อนวอนอะไรเนาะอยากกินผลไม้หวานๆแล้วนะคะ นี่นะคะ คลิปความน่ารักน่ารักของน้องอันดานะคะ กับคุณแม่นะคะที่มีความผูกพันนะคะ แล้วก็รักกันมากๆเลยนะคะ
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
สองแม่ลูกนี้นะคะ
มันมีจะทายงในได้อยู่ดีตัวเก่า ถ่ายมาเลย นี่เป็นพี่นพเก้าของผมนะครับผมพี่นพเก้าเราเองนะครับ
มา
เอาไป ไม่อยู่ตังค์เลยนะ
นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ โอ้ยน้องอันดาเอ้ย
โอ้โห
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
เราก็โอนคุณแม่แล้วนะจ๊ะ